ชาวราศีเมษนะครับ ดวงภาพรวมนะครับในปี 2566 นะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ฝากขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ทุกท่านนะครับที่กดติดตามนะครับ มีคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ ในคลิปต่างๆ ที่เวลาที่อาจารย์ทำนายเรื่องของดวงนะครับ ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่สนใจนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้มาคุยกันในการดูดวงแบบส่วนตัวหลาย ๆ ท่านนะครับ อย่างที่อาจารย์บอกตลอดเลยนะครับ ว่าดวงแต่ละคนนะครับ ต่อให้จะลัคนาหรือว่าราศีเดียวกันนะครับ ก็ทำไม พื้นฐานดวงไม่เหมือนกันสักคนนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ามันมาจากวันที่เดือนพศสำคัญที่สุดเลยคืออะไรครับ เวลาเกิดนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่อยากรู้ดวงแบบลึกๆชัดๆนะครับ เอาไปวางแผนให้มันละเอียดกว่านี้นะครับ เพราะว่าในการดูแบบส่วนตัวของอาจารย์นะครับ อาจารย์จะบอกดวงแบบล่วงหน้าไปอีกนะครับ 3 เดือน 6 เดือนหรือ 12 เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในการที่เรารู้ก่อน รู้ก่อนย่อมดีกว่าจริงไหมครับทุกคน รู้ก่อนมันจะทำให้เราตัดสินใจนะครับ หรือว่าในการเขาเรียกว่าอะไรวางแผนชีวิตเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะครับ ดีกว่ารู้ที่หลังแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับเอาภาพรวมคร่าวๆไปก่อนนะสำหรับชาวราศีเมษนะครับอาจารย์ต้องบอกเลยนะว่า เป็นดวงเมืองด้วยนะครับ แล้วก็ดวงคุณด้วย <laughs> ขอพูดถึงเรื่องของดวงเมืองสักนิดนึงด้วยเลยได้ไหมนะคะในช่วงนี้นะครับต้องบอกเลยนะคะว่า ดาวนะครับโอ้โหมันมีการขยับเยอะทั้งทำไมครับย้ายทุกดวงนะในช่วงต้นปีนะครับ คือวันที่1นะครับทั้งดาวเสาร์ทั้งดาวมฤตยูนะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสนะครับ ในช่วงใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นนะครับต้องบอกเลยนะว่า ถ้าพูดถึงดวงเมืองนะครับ ถ้าเขาเรียกว่าอะไรมีโอกาสจะมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับ ในช่วงจังหวะของเดือนมีนาและเมษานะครับ จะมีภาพใหญ่นะครับ ให้เห็นเลยว่ามันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงและเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่พอสมควร เพราะว่าจังหวะของดาวเสาร์นะครับ ขยับไปเข้าที่ช่องของลาภะแล้วไปเจอดาวเจ้าเรือนที่เป็นดาวคู่มิตรคือ 87 นะครับ คู่มิตรคู่ใหญ่นะครับ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะเห็นภาพใหญ่ชัดเจนนะครับ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบเช้งเลยไหมนะครับ ก็ถ้าเขาเรียกว่าถ้าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นใช้คำนี้แล้วกัน เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง และคนในราศีนี้ด้วยนะครับ คืออาจารย์มองว่านะครับ ในจังหวะของดวงนะ ถ้าเป็นเขาเรียกว่าภาพรวมของบุคคลคือตัวเราแล้วกันนะครับผม อาจารย์มองว่านะมีโอกาสเขาเรียกว่าดีๆ หลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นนะครับ ทั้งเรื่องงานนะครับ มีโอกาสในการขยับขยาย ถ้าเกิดว่าใครทำธุรกิจนะครับ มีโอกาสในการขยับขยาย หรือว่ามีโอกาสในการเจริญเติบโตได้มากขึ้นนะครับ ในช่วงปี 66 นี้นะครับ เพราะเนื่องจากตำแหน่งของดาวเสาร์นะครับ ที่ขยับไปนะครับ แล้วไปเจอดาวที่เป็นดาวคู่มิตรด้วยนะครับ ในเรื่องของลาภะนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าดีมากกว่าเสีย แต่คราวนี้ในจุดที่ต้องพิจารณานิดนึงคือมฤตยูนะครับ ขยับเข้าในจุดของเรื่องของการเงินเรื่องของกดุมภะนะครับ ในจังหวะของเขาเนี่ยอาจารย์มองว่านะ หลายๆคนชิมลางมาแล้วนะ ไม่น่ามีอะไรตกใจเนาะ <laughs> จริงไหมคะที่ผ่านมาเนี่ยชิมลางมาแล้วเพราะเขาย้ายช่วงปลายปีนะ3เดือน 3-4 เดือนนะเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนั้นน่ะมีโอกาสหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องการเงินหรือว่าต้องมีการคิดเรื่องการเงินมากขึ้นหรือว่ามีการวางแผนจัดระเบียบต่างๆเรื่องการเงินอันนี้ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ซึ่งดีนะครับทุกคนนะซึ่งมันจะทำให้เขาเรียกว่าเรามีโอกาสในการเติบโตไปได้ข้างหน้านะครับหรือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ระมัดระวังนั่นคืออะไรมีโอกาสในเรื่องของทำไมฮะ มีความขัดแย้งอย่างทางการเงินอย่างรุนแรงใช้คำนี้แล้วกันนะหรือนะครับในการจะไปลงทุนต่างๆก่อนหน้านี้ด้วยนะครับแล้วไปลงทุนโดยที่บางทีเราก็ไม่ได้หนึ่งเลยยังไม่ได้เช็คดวงนะ <laughs> ยังไม่ได้เช็คดวงนะสองเลยเราคาดหวังว่าใช้คำนี้นะคาดหวังว่ามันจะ แล้วตอนก่อนหน้านี้คือตำแหน่งของดาวราหูนะใช่ไหมครับอยู่ที่ลัคนาของเราเลยคืออะไรมันมีความลุ่มหลงมันมีความใจร้อนมันมีความชวนเชื่อใช้คำนี้แล้วกันนะมันมีความชวนเชื่อมากๆนะครับ ราหูนะยังไม่ย้ายนะย้ายวันที่ 17 ตุลาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นยังต้องระมัดระวังเรื่องการเงินเพราะอารมณ์ของตัวเองความอยากได้ของตัวเองอยู่ประกอบกับว่าเดี๋ยวจังหวะดาวพฤหัสนะครับที่กำลังจะขยับเข้ามา เข้านะครับอยู่ในลัคนาของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพอพฤหัสขยับเข้ามาเนี่ยหนึ่งเลยมีโอกาส เขาเรียกว่าอะไรผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนได้มากขึ้นนะครับและในขณะเดียวกันตัวเอง ก็มีโอกาสที่จะเริ่มมีสติหรือว่าเริ่มหาหนทางหรือว่าเริ่มคิดวางแผนต่างๆได้ดีขึ้นแต่ขณะเดียวกันจุดที่ต้องระวังเลยนะครับคือเรื่องของกฎระเบียบกฎหมายต่างๆโอ้โหจะมีความขัดแย้งสูงมากอันนี้พูดถึงในดวงเมืองเหมือนกันนะพูดถึงดวงเมืองได้ด้วยนะฮะความขัดแย้งสูงมากเพราะฉะนั้นนะครับใครทำธุรกิจธุรกรรมต่างๆเน้นเลยนะครับตรวจสอบเอกสารตรวจสอบสัญญานะครับตรวจสอบขั้นตอนต่างๆให้เรียบร้อยมีโอกาสมาคุยกันสดๆกับอาจารย์อุ้มฟันดวงครับ